ดีค่ะ วันนี้เรามาดูว่าป้าภูตสั่งอะไรมานะคะ แล้วมันนั่งเนี่ยพี่น้อง ของกินที่สั่งมาเขาเพิ่งมาส่ง หมดไป 50 บาท แล้วก็ค่าส่ง 5 บาท หมดไป 55 บาท มาเบิ่งว่า 55 บาทของป้าภูตนี่ ได้อีหยังแน่ <laughs> มาดูชิ้นแรก แถมเต็มๆ ไส้กรอกจ้า น่าสิเป็นเนื้อเนาะสีนี่ ไส้กรอกเนื้อค่ะ อันนี้ก็ 10 บาท 10 บาทเด้อค่ะ 10 บาทข่อยเด้ <laughs> แถมเต็มๆ ไส้อั่วจ้า เด้อค่ะ อันนี้เพิ่นแช่แข็งไว้เนาะ เอื้อยเขาแช่แข็งไว้ไง สั่งเมื่อวานมาฮอดมื้อนี้พี่น้อง ไส้อั่วเจ้าค่ะ แถมเต็มๆ มีหยังอีก ลุ้นไหม นี่ ทอดมัน ทอดมันปลา ทอดมันปลา ทอดมันปลานะคะ เอาวาง แล้วก็อันนี้ค่ะ แถมเต็มๆ ลูกชิ้นเนื้อเจ้าค่ะ ลูกชิ้นเนื้อนะคะ คือทุกอย่างที่สั่งมาราคาเดียวกันหมดนะคะ สั่งมาห้าอย่าง สั่งมาห้าอย่าง แล้วก็ลูกชิ้นหมูค่ะ นะคะ ถุงละ 10 บาทพี่น้อง ถามว่ามันถึงโลไหม มันไม่ถึงค่ะ แค่ 400 กรัม ยังไม่ถึงครึ่งกิโลเลย <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งกิโลนะคะ เอาเบิ่งเอา เนาะค่ะ ก็ยังว่าล่ะ ชีวิตต่างแดนแล้วเฮา อิหยังติดปาก ปากลอก <laughs> แล้วเฮาเป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นแม่นบ่คะ วันนี้หนูจะกินอะไรก่อนดี แต่ว่าลูกชิ้นน่ะตัดไปเลย ลูกชิ้นเอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทอดมันก็ตัดไปก่อน เพราะว่าหนูมาข้าวเหนียวไอ้หนูยังบ่ได้อยู่ กินอะไรดี มีอยู่สองเมนูที่หนูอยากกินเนี่ย สองอย่างเนี่ย คือไส้อั่วกับไส้กรอก เพราะว่าหนูจะนึ่งข้าวเหนียวแล้วหนูจะตำส้มตำ ไส้อั่วมันต้องเผ็ด ไส้อั่วตัดออกไป <laughs> ไส้อั่วตัดออกไป นะ นะ ไส้กรอก หนูก็ เขาแช่เป็นฟรีซมาไง พวกนี้เขาแช่เป็นฟรีซมา แต่อันนี้มันนุ่มๆ อยู่เนาะค่ะ แล้วสิเอาไป บ่ทอดดอก สิย่างเอาเนาะ แล้วสิมา <laughs> เดี๋ยว แล้วหนูสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อตอนทอดนั่น เพราะว่าน้ำมันต้องกระเด็นใช่ไหม โอ้ย ปิ้งเอาเนาะ แต่ว่าอันมื้อวานอันเมนูอันข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำ ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ ไก่ข่อยยังอยู่ในตู้อยู่ มื้อคืน <laughs> นอนเลยแม่จ้ะ นะคะ มัวแต่สั่งของกินเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นว่ามื้อนี้หนูสิกินอันนี้ละกันนะคะ ไส้กรอก แล้วก็ตำบักแตงข่อยนั่นล่ะ ตำบักแตง ตำบักแตงใส่อันแครอท แล้วก็ใส่ขิง ขาดไม่ได้คือขิงไง ได้ขิงมาใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู เป็นคนมักกินขิงค่ะ เว้าอีหลีซะ กินซื่อๆ ก็กินได้ กินสดๆ นะ มัก มัก มาเบิ่งมาชมกะ อย่าว่ากันเด้อ หมดไป 50 บาท 55 บาท ยังว่าเนาะ เฮาเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น เฮาสิว่าจั่งใดแม่นบ่จ๊ะ <laughs> ก็ต้องซื้อกินนะ อุ้ย มีขิงด้วย เออ เราหั่นขิงสดกินนะ ไม่ต้องหั่น เพราะว่า <coughs> สิตำบักแตงใส่ขิงอยู่ แม่นบ่ นึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาไว้ตั้งแต่วาน ไปแล้ว